รัฐบาลทั้งสี่นะครับ มอบหมายผมแถลงการของพรรคร่วมรัฐบาลต่อ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะ ซึ่งขออนุญาตแถลงการโดยการอ่านเลยนะครับ จากสภาพปัญหา ที่สังคมสังคมไทยเกิดความขัดแย้งแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมาเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งที่ฝังลึกในสังคมไทย ทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองที่ขัดต่อกฎหมาย เป็นผลให้เกิดการดำเนินคดี ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน เพียงเพราะมีความเห็นที่แตกต่างกัน ประชาชนส่วนใหญ่เบื่อหน่าย กับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ต่างมีความต้องการที่จะให้ประเทศชาติหลุดพ้นจากวิกฤตดังกล่าว ต้องการเห็นคนในสังคมไทยมีความปรองดองสมานฉันท์ ข้อสาม ประชาชนจำนวนมาก ต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา มีทั้งถูกจำคุก ไม่ได้ประกันตัว และหลบหนี ส่งผลให้เผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ขาดความเป็นอิสระ พลัดพรากจากครอบครัว และสูญเสียอาชีพการงาน และบางส่วนยังมีผลกระทบไปถึงบุคคลในครอบครัว เกิดสภาพบ้านแตก หรือเป็นภาระที่ทำให้การดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวต้องเผชิญกับภาวะวิกฤต เกิดปัญหาครอบครัวส่งผลให้เกิดปัญหาในสังคม แนวทางแก้ไข พรรคร่วมรัฐบาลเห็นว่า แนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ฝังลึกดังกล่าว คือ การให้โอกาสแก่ประชาชน ในการจะส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และสิทธิพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตย เป็นการลดความขัดแย้งทางการเมือง อันจะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ ประเทศไทย มีบทเรียนจากการแก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรงมาแล้ว การปฏิวัติ การสลายการชุมนุม ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เพิ่มความขัดแย้ง เพิ่มความไม่เข้าใจกัน การให้โอกาสประชาชนดังกล่าว คือการแก้ปัญหาโดยการให้อภัยทุกฝ่าย ไม่ได้ ใช้ความอาฆาตแค้น พรรคร่วมรัฐบาลจึงเห็นพ้องต้องกันว่า สภาผู้แทนราษฎร ควรจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประเทศ ปศจุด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  ซึ่งเป็นร่างของนายวรชัยเหมะและคณะ โดยสภาผู้แทนราษฎรได้บรรจุร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยมีหลักการสำคัญที่จะนิรโทษกรรมประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมทางการเมือง ทุกสีทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่รวมแกนนำและผู้สั่งการ ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประชาชน ในห้วงเวลาระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ถือเป็นวาระปกติ ซึ่งรัฐบาลจะไม่นำร่างพระราชบัญญัติฉบับอื่นๆในทำนองเดียวกันมาพิจารณาร่วมด้วย และใช้วิธีพิจารณาความตามข้อบังคับปกติทั่วไป โดยไม่มีข้อยกเว้นหรือเร่งรัดใดๆ เพื่อให้เกิดความรอบคอบและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากที่สุด การทำความเข้าใจพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะ ไม่รวมถึงการกระทำใดๆของบรรดาผู้ซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจ หรือสั่งการให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองในห้วงระยะเวลาดังกล่าว ซึ่งเป็นการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับแกนนำและผู้สั่งการ คดีที่ติดค้างกับประชาชนทั้งสองฝ่าย ร้ายแรงไม่แพ้กัน เช่น การก่อการร้าย การยึดสนามบิน ถ้าปล่อยไว้จะกลายเป็นชนะติดหลัง ความสงบจะเกิดขึ้นได้ยาก พระราชบัญญัติฉบับนี้ จึงนิรโทษกรรมให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีการเลือกข้างใดๆทั้งสิ้น ผลที่ได้รับ เมื่อสังคมมีความสงบสุข ความขัดแย้งทางการเมืองลดน้อยลง ได้บริหารประเทศ เกิดความราบรื่น เกิดความมั่นคงขึ้นในประเทศ ซึ่งจะเอื้ออำนวยต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมีเสถียรภาพ นำประเทศกลับสู่อดีต ครั้งที่เรายังมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยไม่มีสีเหลืองสีแดง ทั้งนี้เนี่ย เชื่อว่าเราจะสุดท้ายที่จะย้ำนะฮะ ย้ำว่าเราจะไม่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 นำพระราชบัญญัตินี้เข้าประชุมในวันที่หนึ่งสิงหา ขอยืนยันนะครับ เราจะมีการแจกแถลงการณ์นี้ให้ท่านทราบทั้งหมดนะครับ